ทันทีที่คุณได้ยินชื่อ Honda CRF สามร้อย สิ่งแรกที่เข้ามาในหัวก็คืออิสรภาพ การผจญภัยและประสบการณ์บนสองล้อที่ไม่มีข้อจำกัด มอเตอร์ไซค์คันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือบัตรผ่านที่จะพาคุณไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองที่พลุกพล่าน หรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการรีวิวแบบเต็มๆของ Honda CRF สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก สีแดงสุดเร้าใจรถที่ยังคงเป็นตัวแทนขององค์การขี่แบบดูอัลสปอร์ตอย่างแท้จริง Honda CRF สามร้อย ถือเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ดูอัลสปอร์ตน้ำหนักเบาที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก Honda ก็ยกระดับสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นขึ้นไปอีก เมื่อมองแอร์วบแรกสีแดงสดดึงดูดสายตาได้ทันทีมันสะท้อน ดี เอ็น เอ ที่ไม่ผิดเพี้ยนของ Honda ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสายพันธุ์รถแข่งมอเตอร์ครอส บังโคลนหน้าที่เฉียบคมตัวถังที่เพรียวบาง และท่าทางที่ดุดันทำให้ดูพร้อมสำหรับการผจญภัยตั้งแต่แรกเห็น เมื่อมองจากด้านหน้าไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์กระทัดรัดให้ลุคที่ทันสมัยและเฉียบคม ในขณะเดียวกันก็ให้แสงสว่างที่ชัดเจนสำหรับการขี่กลางคืนหรือทางออฟโรด ตัวถังที่เพรียวบางทำให้ดูคล่องตัวและพร้อมมุดไปในทุกสภาพถนน ทุกมุมมองสะท้อนถึงความใส่ใจในรายละเอียดของ Honda ตั้งแต่แผงตัวถังที่ประกอบอย่างเรียบร้อยไปจนถึงเฟรมเหล็กแข็งแรงที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกดโดยไม่เพิ่มน้ำหนักเกินจำเป็น เมื่อคุณนั่งบนตัวรถสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือท่านั่งที่สูงและเป็นธรรมชาติ CRF สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อมอบทั้งความสบายและการควบคุม ไม่ว่าคุณจะขี่ในเมืองหรือตะลุยเส้นทางฝุ่น wide handlebar ทำให้ควบคุมรถได้ง่าย แม้ในพื้นที่แคบ เบาะนั่งที่แคบด้านหน้าเปิดโอกาสให้ผู้ขี่สามารถวางเท้าแตะพื้นได้ง่ายขึ้น แม้จะมีระยะยุบโช้คที่สูงซึ่งจำเป็นต่อการขี่สายลุยก็ตาม Honda สามารถสร้างสมดุลระหว่างความสบายและความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัวตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณขึ้นคร่อม หัวใจของ CRF สามร้อย คือเครื่องยนต์สูบเดี่ยว สองร้อยแปดสิบหก ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่ จังหวะซึ่ง Honda ได้ปรับแต่งใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อให้ได้กำลังที่นุ่มนวลต่อเนื่องและยังคงประหยัดเชื้อเพลิง การตอบสนองของคันเร่งกระฉับกระเฉงทำให้รู้สึกคล่องแคล่วในเมืองและมั่นคงเมื่อต้องปีนทางชัน แรงบิดรอบต่ำให้พลังเพียงพอสำหรับการลุยทางวิบาก และแรงปลายก็เหลือเฟือสำหรับวิ่งบนทางไกลหรือทางด่วน ระบบเกียร์ หก สปีดทำงานเข้ากับเครื่องยนต์ได้ดีเยี่ยม การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นพร้อมคลัตช์สลิปเปอร์ที่ช่วยให้การลดเกียร์ง่ายขึ้น ลดอาการล้อล็อกด้านหลังโดยเฉพาะเวลาลงทางลาดชันหรือลดเกียร์อย่างกระทันหัน เพิ่มความมั่นใจให้ทั้งนักบิดมือใหม่และมือเก่า ช่วงล่างเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น CRF สามร้อย รุ่นใหม่นี้มาพร้อมโช้คอัพหน้าหัวกลับและระบบ Pro-Link ด้านหลังที่ออกแบบมาเพื่อซับแรงกระแทกจากก้อนหิน หลุมหรือพื้นผิวขรุขระได้อย่างมั่นใจ และยังคงนิ่งบนถนนเรียบความสามารถแบบดูอัลสปอร์ตแท้ๆ คือจุดแข็งที่ทำให้มันโดดเด่นไม่ว่าคุณจะขี่ในเมืองที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อหรือตะลุยป่าฝ่าทางดิน มันก็พร้อมรองรับทุกสภาพ ระบบเบรกก็ไว้ใจได้ดิสเบรกหน้าพร้อม เอ บี เอส และดิสเบรกหลังมอบพลังหยุดที่มั่นใจ โดย Honda ยังให้ฟังก์ชันปิด เอ บี เอส ที่ล้อหลังเพื่อควบคุมได้ดียิ่งขึ้นเมื่อต้องลุยออฟโรด ฟีเจอร์นี้ถือเป็นที่ชื่นชอบของสายลุยที่ต้องการอิสระในการคุมรถ น้ำหนักตัวรถก็เป็นจุดที่โดดเด่น ซี อาร์ เอฟ สามศูนย์ศูนย์ แอล มีน้ำหนักเพียงราว หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายคล่องตัวจะมุดซอกแซกในเมืองหรือเลี้ยวบนเส้นทางป่าก็มั่นใจได้สำหรับผู้ขี่ใหม่น้ำหนักเบาลดความกังวลลงไปมากส่วนผู้ขี่ที่มีประสบการณ์ก็สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจและกล้าท้าทายมากขึ้น ด้านความประหยัดเชื้อเพลิงเครื่องยนต์ สองร้อยแปดสิบหก ซีซี สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้กว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการใช้งานและเมื่อติดตั้งถังน้ำมันขนาด เจ็ดจุดแปด ลิตรก็ทำให้มีระยะทางวิ่งที่ยอดเยี่ยม ทั้งเหมาะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันและการผจญภัยสุดสัปดาห์ หน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี เรียบง่าย และอ่านง่ายแสดงความเร็วระดับน้ำมันเช็คทริปและตำแหน่งเกียร์ครบถ้วนในสิ่งที่จำเป็นสำหรับสายลุยโดยไม่ซับซ้อนเกินไป คุณภาพการประกอบก็สมกับชื่อ Honda ทนทานใช้งานได้นานทุกชิ้นส่วน ตั้งแต่สวิตช์แฮนด์บาร์ไปจนถึงพักเท้าแบบออฟโรดถูกสร้างมาเพื่อรองรับการใช้งานหนัก เรียกได้ว่าลงทุนครั้งเดียวใช้งานได้ยาวนาน เมื่อพูดถึงประสบการณ์การขี่ ซี อาร์ เอฟ สามศูนย์ศูนย์ แอล คือความหลากหลายที่แท้จริงในเมืองมันเบาคล่องตัวมุดการจราจรได้ง่าย ท่านั่งที่สูงทำให้มองเห็นเส้นทางชัดเจนซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัย ขี่ออกนอกเมืองเข้าสู่เส้นทางออฟโรด มันก็เปลี่ยนเป็นเพื่อนคู่ใจในทันที ช่วงล่างยาวและแรงบิดเหลือเฟือทำให้ลุยได้ทั้งทางดิน ทางหินหรือแม้แต่ข้ามลำธาร ความสบายก็ไม่แพ้กันแม้จะเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับทางวิบาก แต่ Honda ก็ยังให้ความใส่ใจเบาะแม้จะเพรียวแต่ก็มีฟองน้ำพอสำหรับการเดินทางไกล ผสานกับความเรียบของเครื่องยนต์และการลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้มันพร้อมสำหรับการเดินทางสุดสัปดาห์ได้เช่นเดียวกับการใช้งานประจำวัน เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยอาจไม่หวือหวา แต่ครบถ้วน เอ บี เอส ที่สามารถปิดได้สำหรับออฟโรดคือฟีเจอร์สำคัญ ระบบไฟเลดทั้งคันไม่เพียงแต่ดูทันสมัยแต่ยังประหยัดพลังงานและมอบแสงสว่างชัดเจน ในประเทศไทยราคาของ Honda CRF สามศูนย์ศูนย์ แอล ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายประสิทธิภาพและความทนทานในแบบฉบับของ Honda สรุปแล้ว Honda CRF สามศูนย์ศูนย์ แอล ปี สองพันยี่สิบหก สีแดงไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์แต่มันคือสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถคันเดียวที่ทำได้ทุกอย่าง ทั้งขี่ในเมืองผจญภัยในวันหยุดและลุยออฟโรด มันคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างพลัง ความคล่องตัวความสบายและความทนทานในแพ็กเกจน้ำหนักเบา สำหรับนักบิดมือใหม่ มันเป็นรถที่ขี่ง่ายและเพิ่มความมั่นใจ สำหรับสายลุยมือเก๋ามันแข็งแกร่งและพร้อมสำหรับทุกเส้นทาง และสำหรับคนที่มองหารถที่ใช้ในชีวิตประจำวันแต่ยังดูโดดเด่น สีแดงสุดเฉียบและดีไซน์โฉบเฉี่ยวก็ทำให้สะดุดตาทุกสายตา ที่ WA Auto Review บทสรุปของเราชัดเจน Honda CRF สามศูนย์ศูนย์L ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่หลากหลาย คุ้มค่าและสนุกที่สุดที่คุณสามารถเลือกได้ในวันนี้ มันพิสูจน์ให้เห็นว่า Honda เข้าใจความต้องการของนักขี่อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่พาคุณไปถึงจุดหมายแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้คุณออกไปค้นหามากกว่านั้น หากคุณพร้อมสำหรับรถที่ผสมผสานการผจญภัยเข้ากับการใช้งานในทุกวัน Honda CRF สามศูนย์ศูนย์L คันนี้คือคำตอบขอบคุณที่รับชม WA Auto Review แล้วพบกันใหม่กับการรีวิวรถที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายทั้ง สอง และ สี่ ล้อ